สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผม มีอะไรจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ในเรื่องของFacebook นะครับ Facebook ฟีเจอร์ใหม่นะครับ ซึ่งเมื่อวานผมก็ พูดไปแล้วใน หน้าของ Facebook นะครับเพื่อนๆติดตามได้นะครับ แต่วันนี้จะมาเพิ่มเติมนะครับ กับเรื่องของ Facebook Live Streaming แบบสดนะฮะ เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่Facebook ให้กับคนทุกคนนะครับที่มีเพจนะฮะ สามารถ คุยสดกันได้นะครับ ทั่วโลกนะฮะคุยสดข้ามทวีปกันได้เลยทั่วโลกนะครับณตรงนั้นต้องมีอินเทอร์เน็ตนะฮะหรือว่าท่านมีเครือข่ายเนี่ย โทรศัพท์มือถือของท่านนะครับ มีความแรงเป็น 4G นะครับหรือ 3G ขึ้นไปนะครับ จะสามารถใช้ได้นะครับ ในการสตรีมมิ่ง แบบสดนะฮะ แนะนำเพื่อนๆที่ใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าๆอยู่นะฮะอย่างรุ่นเก่าอย่างเช่นพวก iPhone 4 ก็ยังมีคนใช้อยู่นะครับ iPhone 4 iPhone 5 นะครับ ก็แนะนำให้ เบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะครับ ให้ อัปโหลด เขาเรียกว่าให้ไปที่ setting การตั้งค่าซอฟต์แวร์นะครับ มันจะเป็นรูปฟันเฟืองนะที่ผมพูดถึง iOS นะฮะของiPhone นะครับ ตรงที่ฟันเฟืองอ่ะมันจะมีถ้าเกิดใครยังไม่เป็นรุ่นเวอร์ชันล่าสุดมันจะมีเตือนนะฮะว่า ท่านสามารถอัปเดตเวอร์ชันล่าสุด ของ iPhone ได้แล้วนะครับ มันจะเขียนค้างไว้อย่างนั้นนะฮะ เพื่อนๆก็เข้าไปดูนะครับ ถ้าของใครยังไม่เป็นเวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชัน 9.3.1 นะครับ ให้เข้าไป กดนะฮะกดตรงนั้นแหละครับ ที่มันเตือนตรงฟันเฟืองนะฮะกดการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ กดเข้าไปปุ๊บรอสักประมาณ10 นาที ให้มันรีเซ็ตอะไรในเครื่องเรียบร้อยนะครับ แต่ต้องมีเน็ตนะครับตรงนั้นต้องมีเน็ตด้วยนะครับ ในการอัปเดตซอฟต์แวร์นะฮะ ปุ๊บแล้วเครื่องมันจะดับไปนะฮะแล้วมันจะโผล่ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็แต่ข้อมูลทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่มันแค่อัปเดตซอฟต์แวร์ภายในนะฮะ ทุกอย่างข้อมูลอยู่เหมือนเดิมปุ๊บนะครับ พอได้ขึ้นมาปั๊บนะฮะ ก็แนะนำให้เพื่อนเข้าไปที่เคยเล่นนะครับ Facebook ไอคอน Facebook นะครับ ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ให้เข้าไปตรงนั้นปุ๊บเลยนะฮะ อันนี้ผมพูดถึง iPhone 4 iPhone 5 นะครับ iPhone 6 เขามีมาให้นะฮะ ขอบอกนะ iPhone 6 มีมาให้นะครับสำหรับ รูปไอคอนสตรีมมิ่งบน Facebook นะฮะ แล้วก็เข้าไปตรง หน้า Facebook นะ ให้ลบทิ้งไปเลยครับ ให้ลบออกไปเลย กดแช่นะครับ แล้วมันจะกระพริบกระพริบกระพริบนะฮะ แล้วก็กดตรงกากบาท แล้วไอคอนรูป Facebook จะหายไปนะครับ เราให้กดปุ๊บสองทีเข้ามาสู่หน้าปกตินะฮะ แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดาวน์โหลดตรง App Store นะครับ App Store ของ iPhone นะครับ เข้ามานะครับ แล้วท่านจะได้ Facebook เวอร์ชันใหม่นะครับของ Facebook เขานะฮะ มีมาให้พร้อมกับฟีเจอร์ Live Streaming สดนะครับ จะมีสัญลักษณ์รูป หัวคนนะฮะรูปหัวคนรูปคนนี่นะครับแล้วก็มีพวก เหมือนกับรัศมีอะไรอยู่บนครอบหัวตรงนี้ครับ นั่นคือ ท่านจะได้เวอร์ชันใหม่แล้วนะครับสำหรับเวอร์ชัน Live Streaming แบบสดนะฮะ มีให้ทุกคนนะครับ ซึ่งสมัยก่อนในอดีตนั้น เขาให้ใช้เฉพาะคนที่มีแฟนคลับเยอะๆนะครับ แล้วก็คนที่เป็นมีชื่อเสียงดาราภาพยนตร์ นักดนตรีนักแสดงนักร้องนะฮะ คนที่เป็นบุคคลสำคัญนะฮะเขาจะมีฟีเจอร์นี้ให้ครับ แต่ตอนนี้ Facebook ใจป้ำครับให้กับทุกคน ที่มีเพจของตัวเองนะครับ หรือว่ามีหน้าเพจของตัวเองนะครับ สามารถใช้ได้แล้วนะครับ ก็ ถือว่าเป็นความ ก้าวหน้าของ Facebook อีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าเป็นระดับสูงเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งค่ายอื่นๆก็ยังจะทำยังไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ในแวดวงของ โซเชียลมีเดียตรงนี้นะครับ Facebook นี้ถือว่าก้าวล้ำมากนะฮะ ก็ ให้เพื่อนๆเข้าไปทำตามนี้นะครับสำหรับนิดนึงนะครับสำหรับ คนที่ใช้ Android นะครับ ก็ให้อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดซะมันจะดีกว่านะครับ ของทุกคนนะครับเขาจะมีอัปเดตอยู่ประจำนะครับสำหรับ Android แล้วก็iOS นะครับ ตอนนี้2ค่ายนี้กำลังมาแรงนะครับสำหรับโปรแกรมพวกนี้นะครับ ที่ดังๆผมเห็นคนใช้ Android เยอะนะครับ แล้วก็ iOS นะครับ ก็เข้าไปอัปเดตล่าสุดนะครับ แล้วก็คงจะทำเหมือนเดิมครับ ลบ Facebook อันเก่าออกไปนะครับ แล้วก็ ดาวน์โหลดเข้ามาใหม่นะครับ Facebook ของเขาจะอัปเดตของเขาอยู่แล้วนะครับ คือดาวน์โหลดเข้ามาใหม่ในเครื่องของท่านนะครับ แล้วก็ เข้าไปตั้งค่าลงชื่อเข้าใช้ใหม่นะครับ ของ iOS เหมือนกันของ Android เหมือนกันครับ ลงชื่อเข้าใช้ใหม่ ก็หมายความว่า คุณ เหมือนกับทุกโปรแกรมนะครับที่เราดาวน์โหลดมาอัปโหลดมา ดาวน์โหลดมาไว้ในเครื่องนะครับ เวลาจะเข้าไปใช้ก็ต้องลงชื่อเข้าใช้ใช่ไหมครับประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ความแรง ของการสตรีมมิ่งแบบสดนะครับ ก็อยู่ที่ สัญญาณของเน็ต แต่ละคนนะครับ ว่าที่ท่านใช้เครือข่ายไหนอยู่นะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่ใช้ Wi-Fi ค่าก็จะเสถียรนิดนึงนะครับ ถ้าท่านไปที่ต่างสถานที่ ถ้าท่านมีเน็ตตรงไหนนะครับ ตามโรงแรมตามร้านอาหารตาม สถานที่สำคัญถ้ามีเน็ตแรงๆก็ลองสตรีมมิ่งกันดูนะครับ หวังว่าคงจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้นะครับ ที่SunitJoแนะนำนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องนึงครับสุดท้ายนะครับ การลงชื่อเข้าใช้ Facebook นะครับ ที่เราดาวน์โหลด มาไว้ ในเครื่องนะครับ ก็คือ อย่าลืมรหัสผ่านเด็ดขาดนะครับ รหัสผ่านห้ามลืม ถ้าเกิดใครลืมรหัสผ่าน ก็ให้เข้าไปคลิกตรงคำว่าลืมรหัสผ่านนะครับ ให้คลิกคำว่าลืมรหัสผ่าน แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับ แต่ว่าทุกคนที่สมัคร Facebook เนี่ยผมคิดว่าน่าจะสมัครด้วยตัวเองนะครับ ส่วนใหญ่นะไม่มีนอกจากเด็กๆนะให้พ่อแม่สมัครให้นะครับ ครับ แต่ส่วนใหญ่คนที่สมัคร Facebook เนี่ยจะต้องรู้รหัสผ่านของตัวเองนะครับ ถ้าใครไม่รู้จริงๆก็เข้าไป คลิกว่าลืมรหัสผ่านนะครับ แล้วให้อีเมล
ใช่เอาเหมือนกันก็ได้
เข้าไปเขาจะส่งรหัสผ่านใหม่มาให้ทางอีเมลนะครับ แล้วก็ท่านจะได้ ลงชื่อเข้าใช้ Facebook ตามเดิมนะครับ สุดท้ายนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับการแนะนำฟีเจอร์ใหม่ของ Facebook นะครับ live streaming แบบสดนะครับกับ SunitJo Travel Channel ครับ ถ้ามีคำถามอะไรครับ เขียนลงมาใต้คลิปข้างด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ